สภาคองเกรสของสหรัฐได้ตัดสินใจว่าจะใช้กฎเกณฑ์อะไรในการนับคะแนนเสียงของคณะผู้เลือกตั้งในวันที่ 6 มกราคม ไปติดตามว่ากฎเกณฑ์เหล่านั้นคืออะไรกันค่ะ มิตช์ แมคคอนเนล ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาแนะนำแนวทางดังกล่าว เขากล่าวว่าจะมีการประชุมร่วมสสและสวในวันที่ 6 มกราคม โดยมีไมค์ เพนซ์เป็นประธาน ในฐานะประธานวุฒิสภา รองประธานาธิบดีเพนซ์จะเปิดคะแนนที่รับรองแล้ว และเอกสารทั้งหมดที่อ้างว่าเป็นคะแนนที่คณะผู้เลือกตั้งรับรอง มี 7 รัฐที่ส่งทั้งคะแนนจากคณะผู้เลือกตั้งสำหรับทางเลือก และคะแนนที่รับรองแล้ว ซึ่งหมายความว่ารัฐเหล่านั้นรับรองทั้งโจไบเดนและประธานาธิบดีทรัมป์ คะแนนที่รับรองแล้วและเอกสารจะถูกเปิดนำเสนอ และดำเนินการตามตัวอักษรโดยเริ่มจากรัฐอลาบามา ณ จุดนี้สวของพรรครีพับลิกันอย่างน้อย 12 คน และสสมากกว่า 50 คนจะคัดค้านการรับรองบางส่วน เนื่องจากความผิดปกติของการเลือกตั้งและข้อกล่าวหาเรื่องการโกง นี่จะทำให้การประชุมร่วมสองสภาหยุดลง และนำไปสู่การอภิปราย 2 ชั่วโมง ตามด้วยการลงคะแนนจากแต่ละสภา ข้อคัดค้านจะดำเนินต่อ หากได้คะแนนเสียงข้างมากจากทั้งสภาผู้แทนและวุฒิสภา แม้แต่ผู้สนับสนุนก็พบว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะพรรคเดโมแครตควบคุมสภาผู้แทนอยู่ และผู้นำพรรครีพับลิกันในวุฒิสภา รวมถึงแมคคอนเนล ได้แสดงความไม่เห็นด้วยกับแผนการที่จะคัดค้าน แนนซี่ เพโลซี โฆษกสภาผู้แทนกล่าวในจดหมายถึงเพื่อนร่วมงานของเธอเมื่อวันอาทิตย์ว่าการคัดค้านอาจเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อจบวัน ไบเดนจะได้รับประกาศให้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไป สมาชิกรีพับลิกันบางคนมุ่งความสนใจไปที่บทบาทของเพนซ์ในการดำเนินการ โดยอ้างว่าเขามีอำนาจพิเศษในการตัดสินใจว่าจะจัดการกับคะแนนจากคณะผู้เลือกตั้งทั้งคู่อย่างไร มาร์ค ช็อต หัวหน้าทีมวางแผนของไมค์ เพนซ์ กล่าวว่า รองประธานาธิบดีเพนซ์รับรู้ถึงความกังวลของชาวอเมริกันหลายล้านคนเรื่องการโกงการเลือกตั้ง และความผิดปกติในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด เขากล่าวว่าเพนซ์เปิดรับการคัดค้าน และการนำหลักฐานมาแสดงในวันที่ 6 มกราคม